สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง 15-31 ตุลาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาว และการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นก็ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่มาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวมังกรลัคนามังกรกันก่อน โดยจะมีดาวราหูแล้วก็ดาวอาทิตย์มีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวมังกรลัคนามังกรมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวเสาร์เลข7นะครับได้โคจรเดินนำหน้าขึ้นไปเป็นศูนย์พยาพหะนำหน้าลัคนาหมายถึงว่าชาวมังกรมักจะมีการแบบแรงโน้มเอียงแรงพัฒนาการเติบโตการ คิดสิ่งต่างๆนั้นกล้าที่จะออกนอกกรอบมากขึ้นนะครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จได้มากขึ้นด้วยเช่นกันการที่เราโฟกัสไปถึงอนาคตหมายถึงการนำหน้าไปเนี่ยมันจะทำให้เรามีโอกาสดีๆเข้ามากับตัวตนของตัวคุณเองมากขึ้นเพราะว่าการที่เราไม่ยึดติดอยู่กับตัวเองมันจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยนะครับไปอยู่ในเรือนราหูคู่มิตรเนี่ยมันหมายถึงว่าชาวมังกรมักจะมีการติดต่อการสื่อสารหรือมีแนวความคิดในการพัฒนาการเติบโตไม่นิ่งไม่หยุดอยู่กับที่เหมือนเดิมนะครับมีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดูโอเคค่อนข้างดีแล้วไปอยู่ในตำแหน่งนำหน้าลัคนาเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดูโอเคเลยนะครับดังนั้นก็พยายามเปิดใจเปิดรับเปิดกว้างเราจะมีโอกาสดีๆอะไรดีๆเข้ามากับชีวิตมากขึ้นแต่คุณเองนะครับก็คงจะไปโฟกัสในเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของรายได้เรื่องของการเงินมากขึ้นเป็นพิเศษเพราะดาวเสาร์เนี่ยคือดาวประจำตัวโคจรไปอยู่ในเรือนการเงินนะครับเลยทำให้เราไปแสวงหาไปคิดไปตัดสินใจไปทำอะไรในเรื่องของการเงินที่ดีนะครับไปบริหารกับการคิดการทำการวางแผนในเรื่องการเงินซะส่วนใหญ่เนาะมันก็มีโอกาสที่จะมีการเติบโตการพัฒนาที่ดีขึ้น ดาวการเงินก็ไปอยู่ในเรือนพันธุนะครับในช่วงประมาณ 15-17 ตุลาหลังจากนั้นวันที่ 17 ตุลาเนี่ยดาว ราหูนะครับจะโคจร ออกไปที่ราศีภพเรือนสหัชชะทำให้การเงินจะค่อนข้างดูโอเคขึ้นดูดีขึ้นนะครับสำหรับชาวมังกรก็ค่อยๆฟื้นฟูค่อยๆพัฒนามีการเติบโตมีการพัฒนาขึ้นในระยะ เป็น long term นะครับยาวนานขึ้นกว่าเดิมก็โอเคขึ้นดีขึ้นนะครับมันก็ถือว่ามีอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่ดีขึ้นเพราะตอนที่ดาวราหูเนี่ยอยู่ในภพเรือนพันธุเนี่ยแปลว่าการเงินของคุณเนี่ยไปอยู่ในเรือนความมั่นคงก็จริงแต่มันเป็นพินทุบาทนะครับแต่พอดาวราหูย้ายในช่วง17ใช่ไหมครับก็จะทำให้ ดาวราหูนั้นมีตำแหน่งเขาเรียกว่าโยกหน้าละครับลัคนาของชาวมังกรก็จะเป็นตำแหน่งที่3ก็จะทำให้การเงินของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นนะครับสามารถที่จะมีการแบบคิดการทำการวางแผนอะไรต่างๆเพื่อให้เกิดลาภเกิดผลนะครับกับในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการเงินในเรื่องของผลประโยชน์รายได้สิ่งต่างๆได้ดีขึ้นเพราะตัวเราเองนะครับไปอยู่ในเรือนการเงินเราก็เลยมีความคิดมีแนว จัดการการคิดต่างๆได้วางแผนได้ลงตัวดีขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นก็บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับชาวมังกรในช่วงระยะยาวหลังจากนี้ไปนะครับ แต่ในช่วงแรกยังคงต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับในช่วงประมาณ 15-18 นะครับเพราะดาวราหูเนี่ยเล็งอาทิตย์นิดนึงเนาะก็ไม่เป็นไรประมาณนิดหน่อยก็ลองพิเคราะห์พิจารณาให้ดีก่อนนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรค่อยๆดูกันไปสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้โอเคขึ้นแบบนี้เป็นต้น ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเป็นประทุมเกณฑ์นะครับเป็นราชาโชคพอดาวราหูออกไปปุ๊บ ดาวพฤหัสบดีจะเป็นประทุมเกณฑ์ในเรือนพันธุเนี่ยทำให้ชาวมังกรลัคนามังกรมีโอกาสดีๆมีความสำเร็จมีในเรื่องของ เป็นราชาโชคด้วยแปลว่าคุณจะได้การก่อร่างสร้างตัวการมีผลงานนะครับการมีแบบ อะไรที่มันเป็นความสุขความสมหวังที่ดีนะครับแล้วก็มีในเรื่องของความสำเร็จอะไรต่างๆกับในเรื่องของ การงานมีการเติบโตมีการพัฒนานะมันเป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยสำหรับชาวมังกรนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นประทุมเกณฑ์นะครับเป็นเกณฑ์ดอกบัวนะก็เลยทำให้ชาวมังกรจะได้ในเรื่องของรถได้บ้านได้อสังหาได้คอนโดนะครับแล้วแต่บุคคลเนาะบางคนมี plan ที่จะซื้อบ้านบางคนมี plan ซื้อคอนโดมีคน plan ซื้อรถมันก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามานะครับแต่ไม่ได้แปลว่าอยู่ๆเฉยๆก็ได้นะครับไม่ได้แบบจับฉลากโชคดีแบบนั้นมันหมายถึงว่า ใครคิดที่อยากจะซื้ออยากจะมีอยากจะได้มันก็จะสำเร็จมันก็จะได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับมันจะเป็นแนวความคิดตรงนี้มากกว่าไม่ใช่แบบเฮ้ยอยู่ดีๆรถก็จะขี่มาแล้วมาจอดอยู่หน้าบ้านเราแล้วก็ได้แบบนั้นมันไม่ใช่นะครับมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่หมายความว่าใครมี plan จะซื้อมันจะซื้อได้มันจะโอเคมันจะ แบบ ตกลงทุกอย่างโอเคขึ้นอะไรประมาณแนวนี้นะครับก็จะเป็นโอกาสดีๆความสำเร็จใหม่ๆที่จะทำให้ตัวเราเองนั้นพัฒนาและเติบโตบางคนอาจจะเติบโตในสายงานของตัวเองได้บางคนอาจจะได้รับการโปรโมทบางคนอาจจะได้ในเรื่องของการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งในสายงานของตัวเองก็ได้เช่นกันนะครับหลังจากแต่ก่อนอาจจะมีปัญหาความคิดความต่างๆดู เลื่อนนะครับดูเลื่อนการพิจารณาเลื่อนการตัดสินออกไปหรืออะไรออกไปมันทำให้เราอาจจะดูล่าช้าดูแบบมีความขัดแย้งเข้ามาในอดีตแต่ตอนนี้นะครับหลัง17ตุลาเนี่ยดาวราหูย้ายปุ๊บเนี่ยทุกอย่างจะดีขึ้นทุกอย่างจะสำเร็จมากขึ้นเติบโตและพัฒนาดีแบบสุดๆไปเลยก้าวกระโดดไปเลยแบบนี้นะครับสำหรับชาวมังกรเนาะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ค่อนข้างดีมากๆถ้าเราพยายามใช้สติกับการคิดการตัดสินใจทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับประสบความสำเร็จได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน มีเพื่อนที่ดีนะครับมีญาติพี่น้องที่ดีหรือใครติดต่อสื่อสารกับต่างถิ่นแดนไกลโยกย้ายปรับเปลี่ยนก็ดีขึ้นเหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การงานกันบ้างอิทธิพลการงานนะครับสำหรับชาวมังกรคือราศีตุลของด้วยดาวศุกร์เลข6ได้โคจรไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับแปลว่าการงานของชาวมังกรอาจจะมีการตกหล่นรายละเอียดนิดนึงกับในเรื่องของการงานมีความอึดอัดใจนิดนึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับปรุงนะครับนิดนึงถึงจะไปในทิศทางที่ดีขึ้น ดาวการงานไปอยู่ในเรือนมรณะแปลว่าชาวมังกรอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการทำงานต้องรอบคอบนะครับต้องดูให้ดีนิดนึงเนาะและมีดาวพุธกับดาวอังคารเนี่ยโคจรมากุมกันอยู่ในเรือนการงานมันเป็นคู่วิวาทะเราอาจจะมีปัญหาความอึดอัดหรือมีปัญหาในเรื่องของคำพูดการติดต่อการเจรจาการติดต่อต่างๆอาจจะดูพูดจากันเจรจากันไม่หวานหูไม่ลื่นหูอาจจะมีการทะเลาะกันหรือมีปัญหาในองค์กรบ้างหรือมีปัญหาในเพื่อนพ้องบ้างทำให้มีความรู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลงเพราะมีความรู้สึกอึดอัดใจมีความรู้สึกที่อาจจะแบบเหมือนเหนื่อยอยากจะทำอะไรให้มันดูแบบ พัฒนาแล้วก็เติบโตมากกว่านี้แต่ว่าเราก็ต้องพยายามก้าวข้ามผ่านอุปสรรคและปัญหาตรงนั้นไปให้ได้เพื่อเราจะได้ไปมีอนาคตที่ดีหรือเราจะได้ไปเป็นอะไรที่มันเป็นแบบการพัฒนาในเรื่องของตัวตนของตัวเองได้ประสบความสำเร็จดีนะครับแบบนั้นเป็นต้น เราก็ต้องพยายามค่อยๆพูดค่อยๆจากันไปแล้วกันนะครับอะไรที่ดู ขัดหูขัดตาอะไรที่ดูไม่ค่อยดีก็อย่าไปยุ่งอย่าไปอะไรกับเขาถ้ามันไม่ใช่เรื่องของเรานะเนาะ หรือว่าอะไรที่มันหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงไปนิ่งๆเงียบๆสันโดษเข้าไว้มันอาจจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคขึ้นดูดีขึ้นมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเราไป ต่อรองต่อเถียงหรือไปพูดไปติดต่อไปเจรจาอยู่บางทีมันก็อาจจะมีปัญหามีประเด็นให้เข้ามาอยู่อันนี้มันก็ต้องระมัดระวังนะครับเดี๋ยวอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานเกิดขึ้นบางครั้งเราก็อาจจะมีความรู้สึกว่า อยู่ตรงนี้แล้วมันมีปัญหาอยู่ตรงนี้แล้วมันรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ดูไม่โอเคเราก็รู้สึกว่างั้นเราจะเปลี่ยนงานดีไหมเพราะบางคนเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนงานได้เพราะดาวการงานไปตกในเรือนมรณะอยากจะเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะครับ ประมาณนั้นก็อยากจะบอกว่า ลองดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับถ้าอดทนได้อดทนก่อนถ้าอดทนไม่ได้อยากเปลี่ยนจริงๆคุณก็ต้อง เขาเรียกว่าต้องหางานสำรองไว้ก่อนนะครับเผื่ออาจจะทำให้ทุกอย่างดู smooth แล้วก็ราบรื่นกว่าแต่ถ้าเราไม่มีงานแล้วออกไปก่อนบางทีเราก็อาจจะว่างงานตกงานได้อันนี้ก็ต้องพิจารณาดูนะครับว่าเราจะคุ้มเสียหรือเปล่ากับการที่เราจะเลือกเดินออกจากตรงนั้นไปอันนี้ก็ต้องลองพิจารณาดูแต่ละบุคคลนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกรนะครับก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่อาจจะต้องแบบระมัดระวังนิดนึงแต่ยังไงดาวพฤหัสบดีก็เป็นตำแหน่งประทุมเกณฑ์ถือว่ามีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดูดีสดใสมากขึ้นในช่วงหลัง 17 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับความรักความสัมพันธ์อาจจะมีความรู้สึกที่มีความลงตัวกันมากขึ้นมีเสน่ห์ดึงดูดกับเพศตรงข้ามมากขึ้นมีในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ทำให้เกิดการแบบพัฒนาการตอบโจทย์ตอบรับกับสิ่งที่ดีขึ้นแต่ก็คงต้องระมัดระวังความอึดอัดใจเล็กน้อยเพราะว่าอังคารกับพุธเนี่ยโคจรเล็งกับพฤหัสเนาะมันก็อาจจะมีปัญหาความอึดอัดในเรื่องของความรู้สึกกันบ้างต้องค่อยๆประคับประคองไปสุดท้ายมันจะค่อยๆดีขึ้นพัฒนาได้เติบโตดีนะครับเพียงแต่เราก็ต้องพยายามห้ามในเรื่องของวาจาคำพูดการคิดการกระทำเนี่ยบางครั้งต้องค่อยๆปรับค่อยๆดูกันไปอย่าตัดสินใจอะไรโดยการแบบขาดสติโดยการใช้อารมณ์จนเกินไปเพราะถ้าเกิดเราใช้อารมณ์ปุ๊บปัญหามันเกิด มันยากนะครับที่เราจะแก้ไขปัญหาอะไรได้โดยที่เราแบบ ใช้บันดาลโทสะไปแล้วอะมันไม่ได้จะกลับทุกอย่างมาได้ดีขึ้นนะครับหรือมันไม่ได้แปลว่าจะทำให้ทุกอย่างมันโอเคขึ้นดังนั้นเนี่ยรอบคอบคิดให้ดีก่อนตัดสินใจให้ดีก่อนนะครับว่าเราควรจะทำอย่างไรถ้าคิดดีแล้ว โอเคแล้วนะครับรับผลที่มันจะเกิดได้อันนี้ค่อยทำเนาะอันนี้มันถึงจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะแต่โดยภาพรวมก็ยังถือว่ามีโอกาสแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่ยังไปในทิศทางที่ดีเพียงแต่พยายามโฟกัส ความรักความสัมพันธ์ในระยะยาวหรือ long term อีกสักหน่อยหนึ่งมันอาจจะทำให้ความรักของคุณนั้นลงตัวก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณมัวแต่คิดหรือมัวแต่ตัดสินใจทำอะไรในปัจจุบันนะครับหรือมองย้อนหลังอดีตจนเกินไปมันจะทำให้ตัวคุณเป็น negative กับความสัมพันธ์จนเกินไปหรืออย่าเพิ่งเร่งอย่ารีบเกินไปให้เรามองในระยะยาวสักหน่อยหนึ่งอนาคตมันคือเรื่องที่ยังไม่เกิดมันอาจจะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของคุณก็ได้นะครับตอนนี้มันก็แค่ปัญหาที่คุณต้องก้าวข้ามผ่านมันไปเท่านั้นเองแล้วทุกอย่างมันก็น่าจะโอเคแล้วก็ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ